สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีตอนใหม่อาหารขนาดใหญ่กลางและก็เล็ก ไปดูตอนใหม่ที่น่าสนใจและทำให้พวกเธอสนุกและหัวเราะไปด้วยกัน แน่นอนดูการเต้นที่สดใสของพวกเขาสิ ไปกันเลยดู challenge สาวๆดูนี่สิ ฉันได้บะหมี่ถ้วยเล็ก แล้วพวกเธอได้อะไรกันนะ อะไรกันเนี่ย ส่วนฉันได้บะหมี่ขนาดกลาง โอ้โห ไม่จริง ต้องอย่างนี้สิ สาวๆ นี่มันเจ๋งไปเลย ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน มันใหญ่มาก งั้นฉันเริ่มก่อนนะ เพราะฉันได้เล็กที่สุดนะ และฉันไม่ตะเกียบเล็กๆที่พอดีกับบะหมี่เล็กๆแบบนี้ด้วย อ้าม เอาไม่นะ มันหล่น แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะบะหมี่ของฉันไหม้งั้นเหรอ สาวๆ นี่มันน่ากลัวมากเลย มันคือรสเผ็ดดีจังที่ไม่เหลืออะไรแล้ว งั้นเธอคนต่อไปแซนดี้ ได้ยังไงกันไม่ไม่ต่อไปโคอี้นะ จริงไหม ถ้าเรียงจากขนาดฉันก็เป็นคนต่อไป ใช่แล้วฉันมีไอเดียแล้วด้วย ฉันจะโทรหานักดับเพลิงคาวบอย เขาจะมาช่วยฉันแน่นอน ฉันอัจฉริยะใช่ไหมะ ดูนั่นสิ เขาอยู่นี่แล้ว สวัสดี สวัสดีสาวๆ มีใครโทรหาฉันหรือเปล่า เธอคนไหนที่ต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ฉันจะดับไฟด้วยปืนฉีดน้ำของฉันเอง ไม่มีแสงไฟหรือประกายใดที่รอดพ้นจากฉันได้ เธอจะรู้สึกปลอดภัย งั้นก็เริ่มได้เลย ฉันพร้อมแล้ว ใช่ดูเหมือนว่าปากของโคลอี้จะลุกเป็นไฟหลังจากกินบะหมี่ไป ฉันรู้สึกได้ถึงเครื่องเทศ ปากของฉันกำลังจะลุกเป็นไฟแล้ว ช่วยฉันด้วย แล้วเข้า ไม่มีไฟไหนรอดไปได้ ปาร์ตี้ดับเพลิงถูกยกเลิกแล้ว ตอนนี้เราจะใส่ทั้งหมดเจอน้ำเป็นไงล่ะ ไปเลย โอ้ ใช่ ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะคุณนักดับเพลิง ไม่ต้องขอบคุณหรอกมันคืองานของฉัน ในเมื่อเสร็จแล้วฉันไปก่อนนะ ขอให้โชคดีค่ะ ตอนนี้ก็ตาฉันแล้วใช่ไหมเนี่ย น่ากลัวจังเลยบะหมี่เผ็ดอันยักษ์มันทำให้ฉันกลัว แล้วต้องคิดอะไรสักอย่างอะหรือแกล้งตาย สาวๆฉันไม่ไหวแล้วอ้าวถามจริงเถอะ คิดว่าเราไม่รู้เรื่องไง แล้วถ้าเจอขนนกจี้เป็นไงล่ะ ฉันรู้ว่าเธอเป็นอะไรนะ แซนดี้หยุดแกล้งตายได้แล้ว ตอนนี้หยิบตะเกียบขึ้นมาสักที เอาไปเลย ตาเธอแล้ว โอ้ยก็ได้ งั้นมาลองกัน จริงๆมันก็อร่อยดีนะ ก็ได้ฉันจะกินให้หมดด้วยมือ แต่มันไม่หมดสักที สาวๆแปลกจังฉันไม่รู้สึกร้อนละ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน ความเผ็ดกำลังมาแล้ว แม่จ๋าหลับแล้ว โทษทีนะสาวๆแต่ฉันไม่สามารถเก็บมันไว้ได้อะ โอ้โห ครั้งนี้พวกเธอได้ช็อกโกแลตมอลเทเซอร์ ลินซี่ได้ถังใหญ่มาก ส่วนโคลอี้ได้ถังจิ๋วมาก แต่อย่าเพิ่งหัวเราะมันก็ยังอร่อยอยู่ดีนะมาดูกันว่าเธอจะกินยังไง ทุกสายตาจับจ้องไปที่โคลอี้ มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ ใกล้แล้ว แล้วมันอยู่ไหนล่ะโคลอี้ ตอนนี้ล่ะตอนนี้ หรือว่าเธอโยนสูงไปหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้แหละ โอ๊ย รับไม่ได้แต่ไม่เป็นไร ฉันจะลองอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ต้องได้แน่ เฮ้ แซนดี้ เธอทำอะไรกับฉันเนี่ย ไม่ยุติธรรมเลยนะ อะไรกันเนี่ย ฉันไม่ชอบเลย แต่ช่างเถอะ มันก็อร่อยอยู่ดี ตอนนี้ถึงตาของเธอแล้ว ไม่มีปัญหา ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วด้วย ฉันจะกินขนมทั้งหมดด้วยหลอด ฉันคิดว่าซันนี่คงไม่ว่าฉันลองสักชิ้นนะ ฉันยังไม่อิ่มเลย โอ้ไม่นะซันนี่ช่วยด้วยเธอดูดนิ้วของฉันเข้าไปอะโอ้ยฉันจะลม สาวๆลงจอดแรงมากเลย ฉันแค่อยากกินช็อกโกแลตแต่แซนดี้ขี้งก พอกันที ลินซี่รีบกินเลย ฮะง่ายมาก ฉันพร้อมแล้ว มาลองกันเลย ฉันชอบมอลทิเซอร์สุดๆ พร้อมจะกินได้ตลอดไป มันอร่อยมาก วิเศษ หยุดไม่ได้แล้ว โอ้ฉันก็อยากกินนะ ยำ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 สาวๆ เอามือออกไปเลยนะ ฉันไม่แบ่งหรอก ฉันจะกินคนเดียว ดูเหมือนสาวๆจะยังไม่ยอมหยุดนะ โอ้โห เขาตัดสินใจจะวางระเบิดใส่ลินซี่เหรอ ทุกคนหมอบเร็ว ดูเหมือนจะมีการระเบิดของช็อกโกแลตเร็วๆนี้แล้ว ไม่ ต้องอย่างนี้สิ ถังมอลเทเซอร์ยักษ์ระเบิดเลย แต่มาต่อเป็นฝนช็อกโกแลตแทน สุดยอด กินเลยสาวๆ โอ้ ฉันได้ไอศครีมถังเล็กนิดเดียวอะ แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันได้ถังกลาง สุดยอด ฉันมีความสุขจัง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่ใช่ฉันเอง ไอศครีมถังใหญ่ ฉันชอบไอศครีมที่สุด แต่ฉันคิดว่าเราควรเริ่มจากแซนดี้นะ เพราะเธอได้น้อยที่สุดเลย ก็ใช่ ถึงฉันจะโชคไม่ดีเท่าไหร่ แต่ยังไงมันก็อร่อยอยู่ดีล่ะ เออ แต่ช้อนคันใหญ่เกินไปนะ คันนี้ก็ไม่พอดี ฉันต้องการอะไรที่เล็กกว่านี้อ๋อแบบนี้สิใช่เลย อืม ดูน่าอร่อย แล้วก็รสชาติดีจริงๆ อย่าเสียเวลาดีกว่า กินให้หมดเลย อะไรหมดแล้วอ่ะ โอ้ น้อยจังเลย ลินซี่ตาเธอแล้ว โอ้เย่เย่ตาฉัน ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะกินไอศครีมพร้อมกับขนมที่อร่อยที่สุด มันต้องเจ๋งมากแน่นอน ถ้าฉันตกแต่งด้วยขนมหวานต่างๆที่ฉันชอบแบบนี้ ฉันมีทุกอย่างแล้วด้วย ฉันชอบมันมากๆ ใส่ลงไปเลยทั้งขนมและไอศครีม ดูสิมันเข้ากันแค่ไหน ส่วนตรงนี้ฉันใส่ทวิกส์ และก็ตรงนี้ใส่น้ำเชื่อมไปด้วย ดูสิว่ามันสวยงามแค่ไหนจริงมะ บราโวเธอเก่งมาก เอาช้อนไปสิ ขอบคุณ งั้นก็มาลองกันเลย ว้าว ดูสิ มีของอร่อยในชั้นเดียว และฉันยังมีของอร่อยอีกเต็มถังด้วย นี่มันวิเศษสุดๆ โอ้ ยังมีช็อกโกแลตด้วย อืม สาวๆไม่ต้องมาจองฉันเลยนะ กินต่อได้แล้วโคลอี จริงปะ ดีใจจังเลย ฉันได้ใหญ่มาก จะกินอย่างมีความสุขทั้งหมด เอาล่ะ ช้อนใหญ่ๆพร้อมแล้วมาลองกัน เออใช่ มันคือรสชาติของอวกาศ โอ้ ฉันคิดว่ามันจะเร็วกว่านะถ้าฉันอุ่นไอศครีมสักหน่อย และมันก็จะกลายเป็นมิลค์เชค มันต้องอร่อยมากแน่ๆ โอ้ ดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน แล้วจะกินได้เร็วขึ้นแล้วก็จะไม่ป่วยอีกด้วย งั้นก็เสียบก็เข้าไปเลย แล้วก็กดมิลค์เชคให้ตัวเองได้ ดูนี่สิสุดแค่ไหน ใส่หลอด สุดยอด โอ้โห อร่อยเกินบรรยาย สาวๆแย่จังที่พวกเธอไม่ได้ลองนะ เพราะมันอร่อยจริงๆ ให้ตายแล้วก็อยากลองอะ แต่รู้อะไรมะ ทำไมจะไม่ล่ะ ดูนี่สิเอาไปเลย ฉันให้พวกเธอด้วยมาสนุกด้วยกันนะ ขอบคุณมากนะเธอคือเพื่อนแท้ของเรา เจ๋งอะ เธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย